ต่อไปเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหว ตามคำบรรยายค่ะ
เคลื่อนไหวตามคำบรรยายหรือยังคะ วันนี้คุณครูบีกันคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆลุกขึ้นมาเลยค่ะ เอกเอกเอกเด็กๆตื่นเช้าเพราะไก่ขัน เด็กๆยืดตัวไปทางซ้าย ยืดตัวไปทางขวา แล้วก็สะบัดมือ ฮ่าเด็กๆตื่นแล้ว หยิบผ้าห่มที่อยู่บนเตียงขึ้นมาสะบัดขึ้น สะบัดลงสะบัดขึ้นสะบัดลงสะบัดขึ้นสะบัดลงแล้วก็พับให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็หยิบหมอนขึ้นมา ตีสามครั้งหนึ่งสองสามแล้วก็วางไว้บนที่นอนให้เรียบร้อย เด็กๆเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวจะไปออกกำลังกายกันค่ะ เตรียมตัวทำท่าอบอุ่นร่างกายท่าที่หนึ่งเด็กๆเอามือจับไว้ที่ไหล่ หมุนไปข้างหน้าห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าต่อไปเอามือจับไว้ที่เอวโยกไปด้านซ้ายด้านขวาห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าต่อไปวิ่งอยู่กับที่นับหนึ่ง สองสามสี่ห้า ลูกจ๋าลูกจ๋า มาช่วยแม่ตากผ้าหน่อยจ้า ลูกจ๋าลูกจ๋า มาช่วยแม่ตากผ้าหน่อยจ้า เด็กน้อยก็รีบวิ่งไปหาคุณแม่อย่างเร็วแล้วก็ถึงที่ตากผ้า เด็กน้อยก็หยิบผ้าขึ้นมา แล้วก็สะบัดไปด้านซ้ายหนึ่งที่ ด้านขวาหนึ่งที่ แล้วก็สะบัดไปด้านหน้าอย่างเร็วๆแล้วเด็กก็เอาผ้าตาก หลังจากนั้น ก็หยิบกางเกงขึ้นมา แล้วก็สะบัดข้างล่างอย่างเร็ ว แล้วก็เอากางเกงตาก ลูกจ๋าลูกจ๋าตากผ้าเสร็จแล้วเข้าบ้านกัน แล้วเด็กน้อยก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน
ขอบคุณค่ะคุณครู